โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ นี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ 1ST The First นะฮะ เป็นเซิร์ฟอะไรวะ จะ เซิร์ฟ roleplay นะครับ แจก 10M นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขนกัญชากันนะครับทุกคน นี่มีทุกคนด้วย นี่เต็มแล้วเพื่อน
จัดไป
ซื้อถังไว้กัน เหี้ยมันหมดอีก เฮ้ยมึงคิดว่าถ้ากูชนปั๊มมันจะตายปะ
เฮีย ไม่คิดไม่คิดเยอะทำไมวะ ชนปั๊มคิดเยอะเลย การหนักไอ้เหี้ยกินสเต็ปซิลซะไอ้เหี้ยสเต็ปซิลแผงสีเขียวอะสเต็ปซิลอ่านฉลากก่อนใช้งานอะสเต็ปซิลอะ
กูกินอะไร กูกินหลายตัวแล้วเพื่อนไม่หายสักทีเพื่อน กูเพิ่งไปหาหมอมันอะ
ดูกัญชาซะ สองหลุมมาอยู่เลย
เออเฮีย น่าลองว่ะ
มีแต่โจครับเนื้อหมด
นี่ที่ขนกัญชา RGB ด้วย อันนี้ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ชื่อเซิร์ฟ 1ST The First นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟ roleplay PVP นะครับน่าหนุกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คนเล่น
เฮ้ยกาชาปองรูใช้ไม่ได้วะ
33คนนะครับ ใช่เหรอ เออ ของกูก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เขาน่าจะเอาออก เอากูมีกุญแจรถด้วย
กูมี
ตอนนั้นกูน่าจะเก็บเงินไว้ในธนาคารเยอะๆด้วยเขาไม่รีเงินในธนาคารเว้ยแต่เขารีเงินในตัว
2 ล้านเลย
เราต้องเก็บไว้ธนาคารเยอะๆนะไอ้สัตว์
ตำรวจห้าอะไรชื่อยาววะ
ตำรวจมีคนวะ อุ้ยโอ้โหตำรวจโคตรเยอะไอ้สัตว์8คน โอ้โหเหี้ย ถ้ากูเป็นหมอกูจะออกเวรนะเว้ย
ที่นี่เหนียวมากนะฮะไอ้เหี้ยตัดไม่เข้าเลย
<laughs> เต็มแล้วเพื่อน เอ้าประตูกู
ไอ้เหี้ยหลุดสองข้างเลยเหี้ย ไล่เบาเหี้ย
ไรเบาไรเบาเย้นี่ไรเบาด้วย นี่เดี๋ยวกูไล่เบาข้างล่างด้วยข้างหลังด้วย อีเอาฝิ่นที่กูไหมอะ
กัญชาอัด
อ๋อ เออคือตำรวจเยอะกันราคากัญชาน่าจะดีนะ กูโคตรเบื่อเลยมันคว่ำง่ายอย่างวะ เฮ้ยมึงข้ามดิมึงข้ามดิมึงข้ามมันแม่งดิ กูเหลี่ยมมันจะฆ่าเราปะวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่ชายส่งผมพาวหน่อยพี่ชาย
ได้ครับคุยอะไรโยมครับผมก็ไม่ชอบผมก็ไม่ชอบแครอทเหมือนกันอะ
ครับครับ
ไอ้เหี้ยเสียงบ่อเฮ้ย มึงได้ยินปะ
ไม่
ชายส่งผมพาวหน่อยครับ
เดี๋ยวผมเบิกรถให้ไปเดี๋ยวผมเบิกรถให้ เอารถไปขี่เลยฮะมีคันนึง เฮ้ยเราเฮ้ยเอาเซตอีกว่ะ อ๋อเนี่ยสำนวนครับเฮ้ยขึ้นคันนี้มาเฮ้ยได้นะเอารถยนต์ผมไปเลย
ขอบคุณครับพี่ชาย
เฮ้ยมึงขึ้นมาเซต X มากู
ครับ
เฮ้ย
ครับครับครับ
ดูดีๆไม่เอาเหี้ยเอา มอไซค์
บ๊ายบายครับ <laughs> มาไงแบบ
บอกนี่มีคนกำลังอะไรวะ กำลังแปลกัญชา ไอ้เหี้ยนั่นก็โดน
เฮ้ยเราไม่เสียวาอะไรอยู่แล้วเราแบบชิล อุ้ยอุ้ยตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจ
อุ้ย ใช่ป่าวะ
เออใช่ใช่สัตว์นักเรียนตำรวจเต็มเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้โอ๊กแม่งเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามอไซค์เราหนีตำรวจง่าย
โอ้โหบ้า ต้องลงไปเหมือนกัน
ชิบหายแล้วมันยิงปืนมาทำไงวะ
นี่น่าจะโง่
เจอ step กูเจอ step กูเจอ step กูดีดีแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลเบาเฮ้ยไหลเบา นี่
นี่ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงว่ะชิบหายละ สวัสดีครับตำรวจ โง่ไอ้เหี้ยโคตรโง่อะ
โง่ที่ไหน
โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย ล็อกรถก่อน
กูยิงฮะ เรียบร้อยก็เงียบไป โคตรโง่เลยตำรวจครับ
เออก็ดูนะครับทุกคนตำรวจมันโง่นะครับอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ก
อะไร ไม่น่าเลย กูยังรอดได้
ไอ้โอ๊กเร็วๆเชี่ยปลดล็อกดิ เฮ้ย
อะไรไป
โอ้ยเหี้ยล้มเอ้ยเอ้ย มันยิงมึงเหรอมันยิงมึงเหรอ สัตว์เอ้ย นั่นไง ตำรวจครับตำรวจครับเอ้ย ไม่ตายเอ้ย
หยุดครับหยุดหยุด
ไอ้ตำรวจครับไอ้ตำรวจครับโอ้ผมโอ้ตำรวจผมจะเก็บตังค์ซื้อ AP อ่ะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ตำรวจนะผมขอร้องนะ
คุณอยู่ที่ผิดกฎหมายอ่ะ
โอ้ตำรวจแล้วแค่ยึดไม่ยึดปืนได้ป่ะไม่ยึดเงินแดงได้ป่ะ
ฮะ
ยึดหมดครับยึดหมดครับ
ยึดปืนปะเนี่ย
ยึดหมดครับยึดหมด
โอ้ไม่เอาไม่ยึดปืน
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
ใช้ก่อเหตุนะครับผม
ใช้ปืนอะไรยิง
กฎหมาย
มีฟินมีฟินมีฟิน
เอาตำรวจไม่เอามายึดปืนไอ้เชี่ยกูหาตังค์มาหลายรอบแล้วไม่เอา
ไม่ใครยิงใครยิงก็ต้องยึดคนยิงเมื่อกี้
ใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
ทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
มีฟินด้วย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 
เอาตำรวจ
ตามกฎครับตามกฎ
โอ้ไม่เอาปืนดิกูโดนยึดมา 4-5 รอบตำรวจกูนั่งทำงานเนี่ย แล้วถ้าผมโดนไล่ยิงทำไงอ่ะ
เมื่อกี้คุณใช้ปืนอะไร
ทำใจครับทำใจ
ผมใช้ MG ไง
ทำใจครับทำใจ
ก็โอ้โจรสองคนตำรวจมี8 คนอ่ะ
ทำงานสุจริตครับถ้าไม่อยากโดนจับแค่นี้แหละ
โอ้ตำรวจก็แบบยกเอาโทษลงให้หน่อยดีแล้วก็คือตำรวจเยอะเกินอ่ะดูผมสองคนอ่ะ
เดี๋ยวมารับแป๊บนึง
ตำรวจ ตำรวจ
ก็เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้โอ๊คอยู่ไหนเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราคุยที่สอนอดีกว่า
อ่ะมึงออกโอ๊ค
เดี๋ยวไม่ยึดปืนให้
ตำรวจพาไปสอนออยู่
โอเคนะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวไม่ยึดปืนให้
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
โดนเนี่ยโอ้โหบอก MG โทษหนักนะครับปืนอะไรที่อะไรของมัน
เฮ้ยไอ้นี่ไม่
เพื่อนคุณผมไม่รู้นะ
มึงคุยดีๆกับตำรวจคุยดีๆคุยดีๆถ้าเป็นตำรวจเด็กอะคุยดีๆค่อยๆคุยกับมัน
เฮ้ยกูเป็นคนตีนในพิทยาทาแผลป่ะครับ
โอ้ยรถยางแตก
แล้วตำรวจไม่ขี่รถตำรวจอะ
รถหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้รถมันชอบหาย
เป็นพระราชิโอเปล่า โอ้ชั้นหน้ามันจะถึงแล้วนะอีเวนนี่ เบอร์ลมร้อนเนาะ ซีรีส์นี้จะจบยังไงเนี่ยกูขี้เกียจไปตัดคลิปด้วย แล้ว ตำรวจครับแล้วโดนเจียวไหมครับ
อะไรนะครับ
โดนเจียวไหมครับ
เออ มันเจลตัวเองครับ
ไม่ผมจะโดนเจียวไหมอะ
ถ้าคุณมีของเยอะก็ยังไงก็โดนครับ
ผมมี41อันเอง
เดี๋ยวผมลดโทษให้
โอเคครับ ตำรวจมึงแปลกคนเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่พูดมากที่ไผ่
มีกัญชาครอบครอง
เอ้าไอ้ข่าวก๊อตนี่มัน
ไว้เกิน100 นะครับ
ขอคนนะ
ครับ
แล้วก็มี โอเปียมมักเมื่อกี้โอเปียม200
ต้องยึดกัญชา
ครับ
โอเปียมมีครอบครองไว้200นะครับ 150,000นะครับ
อยู่ในที่ผิดกฎหมายด้วยนะ
ครับ
150,000
แล้วก็ แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน
แล้วมึงจะเอามาใกล้กันทำไมวะ
แล้วก็สมรู้ร่วมคิดก่อเหตุนะครับ แล้วก็หลบหนีเจ้าหน้าที่นะครับ
กูไม่ได้คนขับรถ
ก็เหมือนกันครับ โอ้บินเป็นล้านเลยบอกเลย
500วินะครับ
โอ้ตำรวจโอ้โหนานเกิน เสียเวลาทำมาหากินน่ะสัก300ได้ไหมครับลดให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ให้นี่ลดแล้ว
เอา
แล้วก็หนีการตรวจค้นนะครับ
นวดครับขอร้องล่ะ
เมื่อกี้ยิงโดน
อันนี้ผมลดให้แล้ว
ผมไม่อยากผมอยากไปเล่นแล้วว่าไม่อยากเป็นติดคุกอ่ะ
โอเคแค่นี้นะครับจ่ายบินด้วยนะครับ600วินะครับ
โอ้โหยิ่งกว่า
หรือจะแบบเพื่อนหรือจะแบบเพื่อน500
มึงเท่าไหร่วะ
ผมหยวนให้แล้วกัน450ทุกคน
300 300ครึ่งเดียวตำรวจ
305 นาทีเอง
โอเคได้หมด
แล้วกูต้องตัดคลิปใช่ไหม
ตัดคลิปไม่อยู่ในคุกนี่อะไรเงี้ย
โอ้โหชุดมึงสัก สัตว์เอ้ยกูโดนจิวกิ๊ดแม่
เป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรพี่สายเป็นไร
เย้โอ้โหขนชายโดนเจียวเลยแม่ง นี่ว่าไงเองทำอะไรมาเนี่ยไม่มีเกาะวะ
โอ้ยทำไมคนเยอะจัง
เอ้า
ไอ้เก่งอย่าไล่แม่มึงเกาะเพื่อน
ตลอปลดล็อกผมหน่อยตำรวจ
อันไหนพี่ ดูไม่เป็นอ่ะ ตลอโคตรตลอครับ
ไม่ปลดอีกเหรอเมื่อกี้ผมก็ปลดแล้วนะ
ตลอ
อ่ะโอเค
นักเรียนตำรวจครับ
ครับ
น้ำผมไปไหนหมดครับ27 ขวด
ก็อันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับก็อยู่ในคุกนะครับรอไป
ถ้าใครชอบคลิปนี้